ปุ๊บ มาทุกคน เฮาก็สิ เดี๋ยวพี่บัวสิพามากินหอยสดๆ กลางทะเลค่ะ นี่เป็นหอยนางรมนะคะทุกคน อันนี้เฮาก็สิมีอุปกรณ์ของเฮาก็คือ มีดแกะหอยนะคะทุกคน อันนี้เขาสิเฮ็ดมาพิเศษ เพื่อแกะหอยนะคะ สิแข็งแรงมากนะคะเพื่อนๆ วิธีแกะหอยนะคะ มันสิมีเหลี่ยมตรงนี้แม่นบ่คะเพื่อนๆ เนี่ย มันสิมีร่องตรงนี้นะคะเพื่อนๆ เฮาก็สิแทงเข้าไปในร่องค่ะ แล้วก็งัดแบบนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วเขาก็ไปตัดข้างในค่ะทุกคน คนหลายคนเบิ่งพี่บัวคือว่าอาจสิว่ามันง่ายเนาะค่ะ
ไปนั่งรอกับป้าบัวเลย ไปนั่งรอกับป้าบัวเลย
อาจสิว่ามันง่าย แต่พี่บัวเฮ็ดชำนาญแล้วนะคะ
ไปนั่งรอกับ
ง่ายค่ะทุกคน
ไปนั่งรอกับป้าบัวค่ะ
นี่เลยค่ะ เบิ่งตัวหอยเฮาเพื่อน
ๆ ป้าบัวเอิ้นเอาหลานเนี่ยนั่น
ปัดเถอะ เดี๋ยวป้าบัวทำวิดีโออยู่ลูก นี่ค่ะเพื่อน
ยืนตรงนั้นเรา
พี่บัวสิตัดให้มันออกจากตัวก่อนนะ รินน้ำออกจากหน่อยค่ะทุกคน บ่ได้เอาช้อนมาเพื่อนๆ เอาใส่ไปจังซี่ล่ะ นี่เลย เทราดไปเลยค่ะทุกคน ยั่วๆ แบบนี้ค่ะทุกคน
เอาแดดออกมาแล้ว
เพื่อนๆ มา กินหอยสด พี่น้องเอ้ย แซ่บ แซ่บสุดๆ ค่ะทุกคน พี่บัวสิมากินทุกปีนะคะ พี่บัวมากินทุกปี พี่น้องเอ้ย หอยคักหอยแน่ หอยคักหอยแน่เพื่อนๆ ค่ะ
ไม่เอา ไม่ปาทิ้ง
นี่ค่ะเพื่อนๆ วิธีแกะหอยนะคะทุกคน อย่าเอาค้อนไปทุบเด้อค่ะ ถ้าเอาค้อนไปทุบมันกินบ่แซ่บนะคะเพื่อน
ๆ เห็นไหมเนี่ย โอ้โห หอย
เพราะว่าค้อนน่ะ มันเฮ็ดให้เปลือกหอยแตกนะคะทุกคน มันสิมีหอย มันสิมีมีด โดยเฉพาะ
เดี๋ยวไปมือสิมิด
แบบนี้ค่ะ
เอาไปด้วย
เนี่ยค่ะทุกคน
ป๊าป๊ามึงรออยู่ข้างบนน่ะลูก ป๊าป๊าไม่มาหรอก ป๊าป๊าขี้เกียจเดิน ป๊าไม่มาครับ
เพื่อนๆ ค่ะ เบิ่ง บู๊ คุณ เดี๋ยวเอื้อยแกะให้กินเด้อ
เอามา
เอาอย่าฟ้าว เดี๋ยวเอื้อยกิน
หลานเจ้ามันปาลงน้ำแล้วนี่ ฟ้าวเด้อ ผู้หนึ่งเก็บมา ผู้หนึ่ง
หลานนี่ก็ได้
ปูลูกปู เห็นไหมนี่
เพื่อนๆ
เบนเห็นปูไหมลูก เห็นไหม ปู
เทจวดลงไปเพื่อนๆ
ว้าวๆ
ว้าว เพื่อน
จะจับไหม จะจับไหม รอจับไหมลูก รอจับไหม เนี่ย อ่ะ เอามือมันสิ เอามือมาสิ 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 อ่ะ สัมผัสดูสิ ปูมันไต่มันเป็นยังไง สิ เฮ้ย
คือฟินมากๆ ค่ะทุกคน
Einmal packen.
ซีนมากๆ หอยอ้วน อ้วนอ้วนมื้อนี้ หอยอ้วนเนาะคุณเนาะ หอยอ้วนดีคัก เสียบเข้าไปแบบนี้นะคะทุกคน เสียบแบบนี้แล้วงัดนะคะ
หอยใหญ่ ว่าซั่นหลานว่า หอยใหญ่ <laughs> ครับ หอยใหญ่
จะเสียบทุก
เก็บหอยใหญ่
ระวังนะคะเพื่อนๆค่ะ ต้องใส่ถุงมือตลอดนะคะ เก็บหอยนางรมเนี่ย
ปูอยู่ไหนเหรอ ปูอยู่ในไอ้ถังอะลูก แม่เอาใส่ไปแล้วครับ
เห็นได้แล้ว ได้แล้วบ่ปู
ได้ปูนี่ตัวน้อยๆ ให้หลานเบิ่งซื่อๆดอก
เดี๋ยวป้าสิพาไปเก็บปู โอ้ย หอยอ้วนอีหลีวะคุณ โอ้ย แต่ละหน่วยพี่น้องเอ้ย โอ้ย สมใจได้มา ต้องขอบคุณน้องคูณเด้อ พี่น้อง โคตรพ่อโคตรแม่หอยยังมาอ้วนคักแท้ โอ้ย
เอาถือดีๆลูก ไม่โยนลงน้ำนะครับ
เบิ่งตัวหอยค่ะ เพื่อนๆ เบิ่งตัวหอย นี่แหละค่ะ ชีวิตพี่บัวทุกปีนะคะเพื่อนๆ ทุกปีพี่บัวสิมาจุดนี้นะคะ
ครับผม
ว้าย เทลงไปค่ะเพื่อนๆ
เอาทำไม
เท
เอาทำไมครับ เดี๋ยวมาม่าเก็บ
ซ้อนบ่ได้เอามา
ไปหาป๊าแล้ว
มันย่านมันคมติดปากนะคะทุกคน หยิบขึ้นมาสิก็ได้ค่ะ หยิบขึ้นมาสิทุกคน หวานกรอบค่ะ
รอตรงนั้นกับป้าบัวลูก รอตรงนั้นกับป้าบัว เดี๋ยวแม่เก็บหอยก่อน
หอยเพื่อนๆค่ะ แต่ตัวยังสี่เลย พี่บัวเอา สิเลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆเมือบ้านเด้อค่ะมื้อนี้ หอยอ้วนคัก พี่น้อง หอยเดือนมืดบ่ มันคือบ่มืด สิเด้อค่ะ แกะหอยค่ะ ใช้มีดปลายแหลมนะคะเพื่อนๆ แต่ว่ามีดต้องแข็งแรงนะคะ ปลายมีดนะคะ เพราะว่าเปลือกหอยนางรมนี่เพิ่น เปลือกเพิ่นหนามากนะคะทุกคน อุ๊ย แตกเลยอันนั้น สุดยอดเลย โอ้ย <laughs> มูกไหล มูกไหลเพื่อน ถ้าใส่มีดแกะหอยนะคะทุกคน มันสิบ่เฮ็ดให้เปลือกหอย บ่เฮ็ดให้เปลือกหอยแตกนะคะเพื่อนๆ เป็นลักษณะนี้ค่ะ แล้วเราก็สิมาใส่อันนี้แหละค่ะ ตัด อันนี้สิบ่คมนะคะทุกคน มีเป็นมีดที่บ่คมนะคะ แต่ว่าปลายแหลม แต่ว่าสิหนา เพิ่นสั่ง เขาเฮ็ดมาพิเศษโดยเฉพาะแกะหอยนางรมนะคะทุกคน โอ้ย พี่น้อง สะออนนำพี่บัวบ่นี่ นี่ล่ะ โอ้ย คลิปนี้ยาวแน่เด้อค่ะทุกคน แซ่บ <laughs> พี่บัวอยากอวดเพื่อนๆ
แกะให้หน่อย แกะให้หน่อย จะกินด้วย
มา มา มาเลย เดี๋ยวเอื้อยแกะให้ แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ พริกยั่วๆ แบบนี้เลยค่ะ
สะอาด สะอาดน้ำ อ๋อ สะอาดด้วยตรงเนี้ย
สะอาดพร้อม
หอย
โอเคค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ส่ำนี้แหละค่ะ แต่บ่ทันอิ่มดอก
เบนอยู่ตรงนั้น
เปลี่ยนกันกินกับน้อง เดี๋ยวสิแกะให้น้องเพิ่นกิน น้องเพิ่นก็แกะบ่เป็น เดี๋ยวพี่บัวสิแกะให้น้องเพิ่นกิน โอเค เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน ขอบคุณที่เข้ารับชมพี่บัวนะคะทุกคน โอเคค่ะ บ๊ายบาย